บอกเลยว่าจัดใหญ่จัดเต็มทุกปีสำหรับบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่เจ้าปลาดาวทำขึ้นมาเพื่อมอบเป็นของขวัญวันเกิดให้กับแพทริค ณัฐวรรธ์ ฟิงค์เลอร์ ในวันที่ 20 ตุลาคม โดยตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาแฟนคลับพร้อมใจกันลงรูปพร้อมติดแฮชแท็กแพทริก 20 The Birthday อวยพร แพทริก กันจนติดเทรนด์ X Twitter เทรนด์ไทยอันดับ 1 และคีย์เวิร์ด Bday Wishes to Patrick เทรนด์โลกอันดับ 5 แถมปีนี้แฟนๆ ยังจัดเต็มทั้งแบนเนอร์ Look at LED บนมอเตอร์ไซค์ 250 คันตลอด 24 ชั่วโมงตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 23 ตุลาคม 2566 ณ บริเวณสีลมสาทร 3 ย่านและขึ้นป้ายเลดสถานที่ MBK Center ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 24 ตุลาคม 2023 จอวันเกิดทางเข้าเซ็นทรัลเวิลด์ 2 จอตลอดเดือนตุลาคมนี้ รวมไปถึงกิจกรรมที่แฟนคลับของแพทริกจัดให้แฟนๆ ได้มาเข้าร่วมกันกับกิจกรรมที่มีชื่อว่า Patrick LN The Garden ณ เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 1 เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2566 พร้อมทั้งของแจกและรางวัลอีกมากมายภายในงานซึ่งมีแฟนๆ มารวมตัวกันมากกว่า 400 คน เพื่ออวยพรวันเกิดให้กับแพทริก รวมไปถึงกิจกรรม JAOPLADAO Running 2023 เดินวิ่งการกุศล เพื่อมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กมีการทำบุญใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์และมีการจัดแข่งเกมกีฬาระหว่างทีมพ่ายพ่าย vs ทีมพี่เป้ยโดยได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2566 ที่อาคารทรูดิจิตอลพาร์ค 101 ชั้น 4 สุขุมวิทเศษ 101/1 นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมและโปรเจกต์จากแฟนคลับต่างประเทศบ้านแฟนคลับจีนมีโปรเจกต์ขึ้นจอลิฟต์ 2003 ตัวใน 9 เมืองขึ้นจอตู้ซื้อตั๋วหนัง 52 เมืองขึ้นจอตามสถานที่ต่างๆ 9 เมืองและกิจกรรมการกุศลบริจาคหนังสือรวมไปถึงคาเฟ่อีกหลายแห่งบ้านแฟนคลับญี่ปุ่นขึ้นจอที่เมืองชินจูคูและอิเกบูกุโระบ้านแฟนคลับเวียดนามมีกิจกรรมการกุศลกับเด็กยากไร้และขึ้นป้ายรถตุกตุกนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมในส่วนของ part ออนไลน์ยิง ad ใน IG Twitter X YouTube TikTok อีกด้วยซึ่งความน่ารักของเจ้าปลาดาวยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะก่อนหน้านี้ทางแฟนคลับยังได้เดินทางไปจังหวัดร้อยเอ็ดที่แพทริกเคยอยู่ตอนเด็กและร่วมบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดร้อยเอ็ดและบ้านอิทรัตน์ร้อยเอ็ดเชสเชียและยังร่วมบริจาคนิตยสารของแพทริกให้กับมูลนิธิกระจกเงาจำนวน 1,700 เล่มบอกเลยว่าวันเกิดปีนี้ของแพทริกเจ้าปลาดาวจัดใหญ่จัดเต็มไม่แพ้ปีไหนไหนแน่นอน